French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
อยากสนับสนุนช่อง YouTube French Kit 20 เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นทุนทรัพย์ในการทำคลิปต่อๆไป สามารถทำได้ด้วยการซื้อหนังสือ Apprendre le francais เรียนภาษาฝรั่งเศสฉบับสรุปทุกอย่างสำหรับผู้เริ่มเรียน หนังสือเรียบเรียงมาจากคลิปของช่อง French Kit 20 เหมาะสำหรับผู้เริ่มเรียนจนถึงระดับกลาง ในหนังสือจะมีส่วนของการเรียนการออกเสียงและการสะกดคำแบบเรียงพยางค์เหมาะสำหรับผู้เริ่มเรียนเพื่อที่จะอ่านออกเสียงได้ด้วยตนเอง ในส่วนของคำศัพท์พื้นฐานที่จำเป็น ส่วนไวยากรณ์เป็นการสรุปมาให้ในส่วนที่สำคัญและจำเป็น ตัวอย่างการพูดมาตรฐานในหัวข้อเรื่องพื้นฐานต่างๆ มีตารางการผันกริยาในการสำคัญ ระดับเบื้องต้น ในทุกหัวข้อเรื่องมีแบบฝึกหัดพร้อมเฉลย สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาทั่วประเทศ และเว็บไซต์ของศูนย์หนังสือจุฬา จุฬาบุ๊ก แพลตฟอร์ม Shopee ก็มีนะคะ โดยกดค้นหาจากชื่อหนังสือ Apprendre le francais โดยที่ตัว C เป็นตัว C ธรรมดาไม่มีหางนะคะ หรืออีกแนวทางหนึ่ง แอดไลน์สั่งซื้อโดยตรงกับเพจ French Kit 20 ทาง Facebook สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ เช่นฝรั่งเศสและประเทศในยุโรป สามารถสั่งซื้อโดยตรงกับเพจ French Kit 20 ด้วยการแอดไลน์ Line ID French Kit 20 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศส ช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Passer une commande สั่งสินค้า ก็จะมีในส่วนของ vocabulaire และ manière de dire แนวทางการนำไปพูดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการไปดูคำศัพท์ vocabulaire กันก่อนนะคะ vocabulaire คำแรกเป็น verb นะคะกริยา goûter goûter แปลว่ากิน รับประทาน แล้วดูทางขวามือนิดนึงนะคะ เป็นนามนะคะ เป็นถ้าเกิดเป็นกริยาก็คือต้องผันใช่ไหมก็ je goûte tu goûtes il goûte nous goûtons vous goûtez ils goûtent แต่ถ้าเกิดเป็นคำนามก็จะคือ le goûter un goûter เป็นคำนามเพศชายนะคะ เป็นแปลว่าอาหารว่าง มาดูกริยาตัวที่2 verb goûter aussi นะคะ ก็คือออกเสียงเหมือนกันเลย goûter แปลว่ามีราคาต้องจ่ายก็คือต้องจ่ายนั่นเอง ça coûte combien อย่างเงี้ยสมมติว่าเราถาม ça coûte combien เหมือนกับอย่างคราวที่แล้วที่เรา faire les courses ใช่ไหมเราจะถามว่าราคาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เราก็บอกว่า ça coûte combien ก็คือเว็บตัวนี้นะคะ เว็บตัวเดิมเหมือนเดิม ถัดมาเป็นคำนามนะคะ le gâteau d'anniversaire แปลว่าเค้กวันเกิด คำถัดมาเป็นชนิดของเค้กนะคะ เป็นชื่อของเค้ก ชื่อว่า la forêt noire ถ้าแปลตรงตัวก็คือป่าดำนั่นเอง ป่าดำก็คือ Black Forest Cake ในภาษาอังกฤษนะคะ ประเทศไทยเราก็เคยเห็นมีขาย เค้กนี้เป็นเค้กสีดำขาวแดงนะคะ สีแดงก็คือมาจากเชอร์รี่นะคะ สีขาวมาจากครีมชองตียี แล้วก็สีดำก็เป็น génoise au cacao ก็คือ génoise โกโก้ก็คือสีดำนั่นเอง Elle se compose de cerises, de crème chantilly et d'une génoise au cacao. แล้วก็มีเค้กอีกชนิดหนึ่งในคลิปนี้ก็คือ Le Royal. Il se compose d'une dacquoise, d'un croustillant praliné et d'une mousse au chocolat. Le Royal ก็คือเป็นเค้กช็อกโกแลต ประกอบด้วยบิสกิต dacquoise พราลีน และมูสช็อกโกแลตนะคะ ก็ประมาณนี้ ในรายละเอียดส่วนประกอบการทำเค้กเราก็ขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ละเอียด เราไม่ได้ทำเค้กอะค่ะ ต่อไปเราไปฟังบทสนทนากันนะคะ เป็นสถานการณ์สมมุติในร้าน boulangerie นะคะ เป็นร้านขายขนมเค้กขนมปังอะไรพวกนี้ แล้วจากนั้นเราก็ไปฟังคำอธิบายสนทนา Bonjour, je voudrais commander un gâteau d'anniversaire.
Oui, madame, pour combien de personnes?
Pour 6 personnes.
Pour quel jour?
Ce dimanche vers 14 heures, c'est pour le goûter.
C'est à quel nom?
Casse, C-A-S-S-E.
Qu'est-ce que vous préférez, une tarte aux fruits ou un gâteau au chocolat?
Qu'est-ce que vous avez comme gâteau au chocolat?
La Forêt Noire et le Royal.
Il coûte combien?
Les deux sont au même prix, pour 28 euros.
Je vais prendre la forêt noire alors.
Voulez-vous écrire quelque chose sur le gâteau?
Oui, bon anniversaire papa.
มาฟังคำอธิบายบทสนทนากันค่ะ Passer une commande à la boulangerie ที่ร้านขายขนม สถานการณ์ก็มีมาดามคนหนึ่งนะคะ จะไปสั่งขนมเค้กวันเกิด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนขายขนมคนทำขนม อยู่ใน boulangerie ก็เราก็จะเรียกว่า le boulanger ถ้าเกิดเป็นเพศหญิงก็ la boulangère นะคะ ก็เริ่มประโยคแรก Bonjour, je voudrais commander un gâteau d'anniversaire. ก็แปลว่า สวัสดี ฉันต้องการสั่งเค้กสำหรับวันเกิดค่ะ แล้วก็ Le boulanger ก็บอกว่า Oui, madame, pour combien de personnes? ครับสำหรับกี่ที่ครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะคะประโยค ถัดมามาดามก็บอกว่า pour six personnes สำหรับ 6 ที่ค่ะ Le boulanger ก็บอกว่า pour quel jour? จะมารับวันไหนครับ สำหรับวันไหนก็คือจะมารับวันไหนนั่นเองถูกไหมเสร็จแล้ว มาดามก็บอกว่า Ce dimanche vers 14 heures, c'est pour le goûter. วันอาทิตย์นี้ประมาณ 14 นาฬิกา มันจะเป็นเค้กสำหรับอาหารว่าง C'est pour le goûter. Goûter เห็นไหมคะเมื่อกี้คำนาม ถ้าเป็น goûter ถ้าเป็นคำนามก็คือมีคำนำหน้านามเป็น le goûter un goûter นะคะ ก็แปลว่าอาหารว่าง อันนี้ก็คือสำหรับอาหารว่างนั่นเอง ถัดมา Le boulanger ก็บอกว่า C'est à quel nom? ขอชื่อด้วยครับ มาดามก็บอกว่า Casse C A S S E Casse นะคะ Boulanger ก็บอกว่า Qu'est-ce que vous préférez? คุณอยากได้แบบไหน Une tarte aux fruits ou un gâteau au chocolat? พายผลไม้หรือว่าเค้กช็อกโกแลตดีครับ มาดามก็บอกว่า Qu'est-ce que vous avez comme gâteau au chocolat? คุณมีอะไรบ้างล่ะสำหรับเค้กช็อกโกแลต คือมีให้เลือกอะไรบ้างสำหรับเค้กช็อกโกแลต Le boulanger ก็บอกว่า La forêt noire et le royal ก็อย่างที่อธิบายไปในคำศัพท์นะคะ ก็เป็นชื่อของเค้ก forêt noire แล้วก็ royal มาดามก็ถามว่า Il coûte combien? ราคาเท่าไหร่คะ Le boulanger ก็บอกว่า Les deux sont au même prix pour 28 euros. ทั้งสองราคาเท่ากัน 28 ยูโร Je vais prendre la forêt noire alors. ฉันรับ forêt noire ละกัน มาดามตอบนะคะ เสร็จแล้ว boulanger ก็บอก Voulez-vous écrire quelque chose sur le gâteau? คุณต้องการเขียนอะไรบนหน้าเค้กไหมครับ มาดามก็บอกว่า Oui. Bon anniversaire papa.
ก็โปรดเขียนว่า Bon anniversaire papa ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คำศัพท์อันนี้มันไม่มีอะไรยากมากนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับ faire les courses คราวที่แล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องราคา แล้วก็ชื่อสินค้าอะไรแบบนี้ แล้วก็ถามว่าต้องการอะไร ฉันอยากได้อะไรอะไรประโยคมันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดู remarque grammaire อีกทีหนึ่งละกัน แล้วก็ดูการนำไปใช้ โอเค Grammaire ไวยากรณ์ Utilisation de la préposition pour pour โดยทั่วไปก็แปลว่าเพื่อสำหรับนะคะ ดังนั้นก็ใช้ตามความหมายนั้นเลยค่ะ ง่ายๆ อย่างสมมติว่าจะถามว่าเพื่อใครสำหรับใครเราก็พูดว่า c'est pour qui นะคะ c'est pour qui สำหรับใคร ก็ถ้าเกิดว่าจะตอบก็ pour moi สำหรับฉัน pour papi สำหรับคุณปู่ หรือว่าระบุชื่อเลยก็ได้นะคะ pour Maureen pour Eddie pour Damien อะไรก็ได้นะคะ ก็ใส่ชื่อไปเลยสำหรับโมครีนสำหรับเอ็ดดี้สำหรับดาเมียง ถัดมา pour quand pour quel jour สำหรับเมื่อไหร่ ก็คือจะเอาเมื่อไหร่นั่นเอง สมมุติถ้าเราไปสั่งของก็ถามว่า pour quand ก็คือในความหมายว่าจะเอาเมื่อไหร่จะมารับเมื่อไหร่ หรือ pour quel jour สำหรับวันไหน การตอบก็จะตอบได้ประมาณว่า pour le week-end prochain หรือระบุวันไปเลยก็ pour samedi pour dimanche อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับสุดสัปดาห์หน้าสำหรับวันเสาร์สำหรับวันอาทิตย์อะไรก็ว่าไป ถัดมาเอาไว้ถามว่าสำหรับกี่คนมากันกี่คนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราไปสั่งเค้กก็คือเค้กเนี้ยให้เตรียมขนาดไงเพื่อถามขนาดจะใช้ให้กี่คนจะสำหรับกี่ที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ pour combien de personnes ตอบก็ pour huit personnes pour six personnes pour 10 personnes ก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ pour huit personnes ก็สำหรับ 8 คน ถัดมาคำถามถัดมา pour combien de temps pour combien de temps จะใช้เวลานานเท่าไหร่นั่นเองนะคะสำหรับเวลานานเท่าไหร่ก็คือจะใช้เวลานานเท่าไหร่ หรือว่าอย่างสมมติอันในกรณีนี้ไปอาจจะไปจองโรงแรมอ่ะถ้าจองโรงแรมจะถามกี่วันใช่ป่ะ ก็ถาม pour combien de temps อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คือจะจองสำหรับกี่วัน อันนี้ก็ตอบว่า pour 5 jours สำหรับ 5 วัน คำถามถัดมา C'est pour quoi faire? C'est pour quoi faire? สำหรับทำอะไร ก็ตอบไปเลยว่าทำอะไรก็ pour manger สำหรับกิน pour jouer สำหรับเล่น อะไรแบบนี้นะคะ ถัดมา Vous êtes pour cette idée? Vous êtes pour cette idée? ก็เหมือนกับคุณเพื่อไอเดียนี้ ถ้าแปลตรงตัวนะ cette idée ก็ความคิดนี้ไอเดียนี้ใช่ไหม pour ก็คือเพื่อก็เหมือนกับเราสนับสนุนถูกไหมก็คือคุณเห็นด้วยกับความคิดนี้ใช่ไหม หรือคุณสนับสนุนความคิดนี้ใช่ไหม ถูกไหม ก็ดังนั้นก็จะตอบได้สองแบบ Non, je suis contre. ไม่ ฉันคัดค้าน contre ก็เหมือนกับเราต่อต้านนั่นเอง contre ก็คือต่อต้าน หรือจะตอบว่า oui, je suis pour. ใช่ฉันเห็นด้วย ถูกไหมเขาถาม pour ก็คือเพื่อ เพื่อก็คือเพื่อสิ่งนี้ก็คือเห็นด้วย ในความเห็นไกลๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู la façon de parler หรือก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ manière de dire นั่นเอง ก็คือการนำไปพูดการนำไปใช้ Façon de parler ลักษณะการนำไปพูดนะคะ ลักษณะแรกก็เวลาเราไปสั่งของหรือเราไปซื้อของก็เหมือนคราวที่แล้วเลยนะคะ ที่ไปจ่ายตลาดใช่ไหม Je voudrais นะคะ ก็ใช้ได้ตลอด Je voudrais voudrais ก็เป็น conditionnel ของ verbe vouloir อยากดูการผันกริยา conditionnel มีอยู่ในคลิป conjugaison ใน playlist conjugaison conditionnel นะคะ ลองไปหาฟังได้ ประโยคแรก Je voudrais commander. ฉันต้องการสั่งจุดๆๆก็คือเติมคำนามลงไป อย่างเช่นในบทสนทนาที่เราเพิ่งฟังกันไปวันนี้นะคะ Je voudrais commander un gâteau d'anniversaire. ฉันต้องการสั่งเค้กวันเกิด ประมาณนี้ แล้วก็อ่ะหรืออีกแบบหนึ่งที่เราจะพูดได้เหมือนกับ je voudrais commander ก็คือ Est-ce que je peux commander? Est-ce que je peux commander? แล้วก็ใส่คำนามลงไป ฉันสั่งจุดๆๆได้ไหม ก็อย่างถ้าตามในบทสนทนาก็ลองดูนะ Est-ce que je peux commander un gâteau d'anniversaire? ฉันสั่งเค้กวันเกิดได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งที่ความเป็นไปได้ที่จากในบทสนทนานะ ในสถานการณ์ของบทสนทนาก็คือเขาก็จะถาม C'est à quel nom? ในนามของใคร แล้วก็ จะต้องตอบว่า au nom de จุดๆๆก็คือใส่ชื่อไปว่าใครเป็นคนสั่งเนี่ยนะ au nom de ก็ชื่อคนสั่ง เสร็จแล้วก็จะอาจจะถามว่า pour quel jour สำหรับวันไหน quelle heure กี่โมงนะคะ คำถามสุดท้ายในสถานการณ์วันนี้นะคะ pour combien de personnes สำหรับกี่คนสำหรับกี่ที่ หรืออย่างถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตว่าถ้าเกิดเราไปในร้านอาหาร ที่ฝรั่งเศสนะเราไปยืนรอหน้าร้านเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีพนักงานมาถามเราว่า Vous êtes combien de personnes หรือเขาก็บางทีเขาพูดสั้นๆ Vous êtes combien อย่างเงี้ยก็คือพวกคุณมีจำนวนเท่าไหร่พวกคุณมากันกี่คน Vous êtes combien de personnes อย่างเงี้ย นะคะก็มากันกี่ที่ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคบัว